สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะฮะ เดี๋ยววันนี้เบสพาไปดูรถ Pajero Sport อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ รุ่นสีดำที่เห็นอยู่นี้นะฮะ เพื่อนๆเดาออกไหมครับ คือรุ่นไหนฮะ รุ่นนี้คือ Pajero GT Plus นะครับ ราคา 1,353,000 บาทนะครับ ในปี 2021 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าฮะ คันนี้พอตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยหล่อๆแบบนี้ลูกค้าของเบสนะฮะ ตกแต่งอะไรบ้างนะฮะ เผื่อใครอยากตกแต่งรถสีดำจะได้เป็นไกด์ในการตกแต่งได้นะครับ มาดูกันดีกว่าครับอ่ะ คันนี้นะครับเป็นรุ่น Plus นะครับก็คือถ้าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Pajero แล้วนะฮะก็กระจังหน้าปกติเป็นสีเงินนะครับ อันนี้ทำการพ่นใหม่ให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีคิ้วครับที่เคยเป็นโครเมียมครับ อันนี้เราก็ทำการพ่นใหม่ให้เป็นสีดำให้นะครับ ด้านหน้านะครับ ความจริงมีโลโก้ด้านหน้าด้วยนะฮะแต่ว่าโลโก้ยังมาไม่ถึงนะฮะก็เลยยังไม่ได้ติดนะครับ ก็มารีวิวแบบไม่มีโลโก้ให้ดูก่อนนะครับอ่ะมาดูต่อที่ด้านล่างครับ ด้านล่างตรงส่วนนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะครับก็เป็นของ V2 นะครับความจริงอันนี้มันจะเป็นสีทั้งขาวแล้วก็ดำด้วยนะฮะอันนี้แต่ลูกค้านะครับชอบทำแบบเป็น triple black นะครับเหมือนในคลิปเก่าๆเนาะก็สามารถพ่นเป็น triple black ด้านหน้าทั้งหมดได้เลยนะฮะด้านหน้าตรงนี้ที่เราเห็นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือพ่นกระจังหน้าพ่นคิ้วล้อเอ้ยพ่นคิ้วกระจังหน้า แล้วก็พ่นที่ชุดแต่ง Sport Rider M นะครับเรามาดูด้านข้างดีกว่าครับ ว่าคันนี้ด้านข้างมีอะไรพิเศษกว่าคลิปอื่นอีกไหมนะฮะ นี่ครับด้านข้างของคันนี้นะฮะ ที่เห็นอยู่ครับแปลกตาขึ้นมาเลยใช่ไหมครับล้อครับนี่โชว์รูมเราสามารถเปลี่ยนล้อออกจากศูนย์ได้เลยนะครับ เป็นล้อ ของเลนโซ่แท้นะครับ รุ่นของรุ่นนี้อาจ RTI RTK RTK ขอบ 18 นะครับ แต่ยังใช้เป็นยางเดิมอยู่นะฮะตรงนี้จะเป็นเลนโซ่ใส่น็อตเลสีดำให้นะครับ เพราะที่ครอบดุมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้แต่ยางใช้เป็นยางเดิมนะครับ ก็ให้ความหล่อเหลาขึ้นมาอีกแบบนึงนะฮะจากว่าเอ้ยจะพ่นสีล้อหรือเปล่า หรือจะใช้ล้อเดิมหรือเปล่า ก็สามารถเปลี่ยนล้อได้เหมือนกันนะครับ ยังไม่จบเท่านั้นครับ ชุดแต่งนะครับ เมื่อกี้เรามีสเกิร์ตด้านหน้าแล้ว คิ้วล้อมันต้องมาด้วยครับ ของมันคู่กันฮะก็จัดคิ้วล้อ มาให้กับลูกค้าเช่นกันครับ คราวนี้ไอ้รถรุ่น GT Plus ครับความจริงอ่ะสีอ่ะมันไม่ดำล้วนแบบนี้นะครับ เรามาดูอีกส่วนหนึ่งที่พ่นสีด้วยดีกว่าครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ปกติแล้วราวหลังคานะฮะตรงนี้เป็นสีเงินใช่ไหมครับ เราพ่นสีจากโชว์รูมให้เลยนะฮะสีที่ใช้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนั่นแหละครับ เพราะมันคือสีจากโชว์รูมเลยนะครับ ตรงนี้ก็พ่นยาวๆให้ ด้านข้างก็ยังมีนี่ครับ ตรงขอบความจริงตรงนี้เป็นขอบของโครเมียมนะครับ ทุกรุ่นของ Pajero จะเป็นโครเมียมแต่อันนี้เราสามารถพ่นเป็นสีดำให้ได้นะฮะรวมทั้งมือเปิดด้วยนะฮะมือเปิดแต่ก่อนก็เป็นสีโครเมียมนะครับพ่นเป็นสีดำให้เอาง่ายๆครับอันไหนที่เป็นโครเมียมนะครับลูกค้าไม่ถูกใจนะครับอยากเปลี่ยนสีเป็นสีดำเราก็พ่นให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับ กระจกมองข้างนะฮะกระจกมองข้าง กระจกมองข้างของเราครับตรงนี้ก็พ่นเป็นสีดำให้เช่นกันนะครับไม่ได้เป็นแรปหรือไม่ได้เป็นใช้ฝามาครอบนะครับอ่ะกันศาสตร์ติดตั้งเป็นของแท้ให้นะครับไม่ต้องห่วงครับกันศาสตร์โลโก้มือจับ Kevlar นะฮะอันไหนที่มันเป็นของแท้ได้ใส่เป็นของแท้ให้ทั้งหมดนะฮะรวมถึงแม้กระทั่งล้อแม็กกลับข้างก็มาอ่ะชุดแต่ง Sport Rider M นะครับเกือบครบชุดแล้วขาดแต่ที่ครอบบันไดนะครับครอบบันไดก็จะไม่ค่อยแนะนำอยู่แล้วนะฮะ อ่ะมาเราเอาติดที่พอจำเป็นนะมาดูภายในของ GT Plus กันหน่อยดีกว่าครับว่ามันแตกต่างกับรุ่นอื่นๆยังไงนะฮะอ่ะเราเคยเห็นรุ่น Elite มาแล้วใช่ไหมครับจากคลิปเก่าๆที่ว่าภายในเป็นสีน้ำตาลนี่ Plus กับ Premium หรือกระทั่ง 4 Wheel นะครับภายในเป็นสีดำแบบนี้เห็นไหม มือจับด้านข้างเป็นหนังหมดนะครับวัสดุจะเป็นหนังนะฮะเป็นหนังนะฮะประกอบกับไอ้ตรงนี้นะฮะที่เป็นออกพลาสติกนะครับแล้วก็ GT Plus นะครับหน้าจอจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเข็มไมล์ แบบปกตินะฮะจะไม่ได้เป็น3มิติเนาะแล้วก็มีระบบล็อกความเร็วให้นะฮะไม่ต้องห่วงอันนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบแปรผันนะครับจะเป็นแบบล็อกความเร็วแบบปกตินะฮะก็ไว้ใช้สำหรับเดินทางไกลแล้วก็ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวนะฮะนี่เห็นไหมระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับยังมีคำว่าออโต้ให้อยู่มันหมายความว่ารุ่นนี้ก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าเป็นออโต้ด้วยแล้วบางทีลูกค้าถามครับแล้วเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้หรือเปล่าซูมไปให้ดูเลยฮะ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบ auto brake hold นะฮะก็ยังมีให้เหมือนรุ่นท็อปทุกรุ่นนะฮะเอาง่ายๆนะฮะว่าระบบความปลอดภัยระบบ อำนวยความสะดวกนะครับแทบจะไม่ลดละไปเลยนะฮะแล้วก็หน้าจอครับมีให้เหมือนกัน แค่ว่าตัวนี้ไม่มี Navigator นะครับฝาท้ายไฟฟ้ามีให้นะฮะแอร์เป็นระบบออโต้ให้เหมือนเดิมนะครับแยกซ้ายขวาให้นะฮะ ปัดน้ำฝนอ้าวปัดน้ำฝนก็ยังอัตโนมัตินะฮะฉีดน้ำล้างไฟหน้าล่ะตัวท็อปมีตัวนี้มีไหมฉีดน้ำล้างไฟหน้าตัวนี้ก็มีนะฮะอยู่ตรงนี้นี่ที่กดนะฮะเอาง่ายๆมาถูกแค่ถอดระบบความปลอดภัยที่เป็นพวกเปลี่ยนเลนซ้ายขวาที่เบสเคยทำคลิปไว้ออกไปเท่านั้นเองนะครับเตือนกันชนด้านหน้าพวกนี้ครับ แต่ที่เหลือยังเหมือนเดิมหมดมาดูแถว2อีกนิดนึงนะครับเผื่อบางทีถามว่าจอกลางล่ะมีเปล่าจอกลางก็มีให้นะฮะ จอกลางติดให้ใน ทุกรุ่นนะฮะยกเว้นรุ่น GT รุ่นเดียวเท่านั้นเองนะฮะที่ไม่มีจอกลางกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับนอกนั้นมีให้หมดนะครับ ที่เสียบไฟ 12 โวลต์ ใครสายเดินทาง ชาร์จแฟลชได้เลยโน้ตบุ๊กนะครับขอให้กำลังไม่เกิน 150 วัตต์นะครับถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงกำลังไม่เกิน 150 วัตต์นะครับพี่ดูที่ตัวเครื่องที่พี่จะใช้งานได้เลยครับมันจะบอกอยู่นะครับว่าใช้พลังงานกี่วัตต์นะฮะส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน 150 วัตต์หรอกมา เรามาดูด้านท้ายกันหน้ามาดีกว่าครับเมื่อกี้เราดูด้านหน้าภายในไปแล้วนะฮะมา ด้านท้ายของคันนี้ครับ ยังคงทำเป็น triple black เหมือนเดิมนะฮะก็แต่อันนี้ติดโลโก้ด้านหน้าให้นะฮะเอามาติดด้านหลังแต่ด้านหน้ายังไม่ได้ติดเท่านั้นเองนะฮะมือตรงนี้เคยเป็นโครเมียมมาก่อนพ่นเป็นสีดำให้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นโครเมียมวันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำให้แล้วเป็นการพ่นกันรอยฝาท้ายฮะกันรอยฝาท้ายตรงนี้นะฮะก็ ติดตั้งให้เพิ่มเติมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นของงานนอกนะของแท้มันไม่มีนะครับ ก็ต้องติดตั้งไปนะครับ ลูกค้าต้องการนะครับ มาดูตรงนี้ต่อ ชุดแต่ง Sport Rider M ครับ ปกติแล้วเราเคยเห็นแบบเป็นท่อคู่ใช่ไหมถ้าเป็น Triple Black นะครับ ไม่ท่อคู่ก็ทำได้ครับอันนี้ดูไปอีกคลิปหนึ่งครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าเอ้ยดูคลิปนั้นมาเป็นท่อคู่4อันที่เบสเคยบอกทำไมอันนี้ไม่เป็นล่ะ เลือกได้ครับ ลูกค้าชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยครับ ตามใจคุณลูกค้าได้เลยฮะ อ่ะ แล้วเราไปปิดคลิปด้านหน้ากันดีกว่าครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับ ตกแต่งแบบ Triple Black สีดำนะครับ ติดตั้งชุดแต่ง Rider M นะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ลูกค้ายังได้สิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นนะฮะอย่างเช่นฟรีของเหลวนะครับ สามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้นะครับ ฟรีแม้กระทั่งบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 5 ปีเลยนะฮะ ถ้าไม่มีแพ็กเกจนี้ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงจะเหลือแค่ปีเดียวนะครับ ฟรีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถามว่าส่วนลดอาจจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ส่วนลดมันก็จะเหลือประมาณนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเอามาเป็นชุดแต่งหมดแล้วนะฮะ ชุดแต่งพ่นสีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยครับว่าสนใจเป็นแคมเปญไหน ถ้าตัวเองว่าไม่อยากแต่งนะครับ ก็เป็นส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นสีดำหล่อๆ จะเป็นถูกใจพี่ๆนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ